สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวธุรกิจเก๋ๆแปลกๆ และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ที่บอกว่าเก๋ๆแปลกๆนี่เอามาให้ดูค่ะ เราได้รับเกียรติจากนักธุรกิจหนุ่มนะคะ เจ้าของงานที่เขาขายความชอบเป็นหลักค่ะ คุณวสันต์วงศ์อัศวนฤมลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทลิงก์กราฟิกจำกัดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสัน
อ่าครับ
ค่ะ คุณสันทำอะไรคะเนี่ยเห็นอยู่ข้างหน้า ดีไซน์มากมายหลากหลายเหลือเกิน
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่า
ค่ะ
ตัวงานหลักของเราเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับงานออกแบบหรือว่าเป็นงาน
ค่ะ อืม
graphic design
ค่ะ
แต่ที่มองออกมาว่า อยู่ในรูปแบบนาฬิกา
อืม
นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตอธิบายตั้งแต่เริ่มแรกนิดนึง
ค่ะ
นะครับเพราะว่างานของเราเนี่ย หัวใจของสิ่งที่เราจะต้องการนำเสนอสู่ตลาดเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับงาน graphic design หรืองานออกแบบ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นงานในลักษณะของงานนามธรรม
อืม
ไม่สามารถจับต้องและก็สื่อสารไปยังกลุ่มผู้บริโภคในตลาดได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา สื่อตัวกลาง
อืม
สำหรับมารองรับงาน graphic design ของเราแล้วก็สื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ทดลองหาตัวกลางอยู่หลายตัวผลิตภัณฑ์ตัวกลางอยู่หลายตัว สุดท้ายเรามาลงเอยที่เป็นนาฬิกาข้อมือ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเรามีหลักการพิจารณาอยู่หลักใหญ่ๆอยู่2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือว่าผลิตภัณฑ์ตัวกลางนั้นเนี่ย จะต้องสามารถข้อแรกเลยคือยอมรองรับงาน graphic design ของเราได้
อืม
ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือในฐานะที่เราจะออกมาทำธุรกิจก็คือว่าตัวสินค้าตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีความสามารถหรือมีศักยภาพทางการตลาด
อืม
สามารถแข่งขันได้
ค่ะ
นะครับเราก็มาลงเอยที่เป็นนาฬิกาข้อมือ
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราย้อนไปนิดนึงที่บอกว่าเป็นงานออกแบบเนี่ย
ได้ครับ
เรียนจบด้านนี้มาหรือเปล่า
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่า
เป็นความชอบ
ผมเรียนจบทางด้านการบริหารนะครับ
ก็ไม่ค่อยวาดรูปวาดงานอะไรเลยนะอืม
ใช่ อันนั้นจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสาขาวิชาที่เราได้จบมาอย่างเป็นทางการแต่ความชอบที่อยู่ข้างในเราเนี่ยเราจะ
ค่ะ
ชอบเกี่ยวกับงาน graphic design
ค่ะ
นะครับเราก็เลยมองว่าเราอยากจะผนวกสองส่วนเนี้ยคือส่วนที่เรามีความชอบกับส่วนที่เรามีความรู้
อืม ค่ะ
มารวมกันเพื่อทำเป็นงาน
อืม
ในระยะยาวของเราในอนาคตด้วยนะครับก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แสดงว่าตอนเรียนบริหารนี่ก็ เรียนแล้วก็ชอบวาดรูปไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อวาดรูปนี่เราวาดไม่ได้พูดตรงๆผมวาดรูปไม่ได้เลย
อ่า ค่ะ
แต่เรามักจะมีภาพบางภาพอยู่ในหัวเรา
แล้วเราถ่ายทอดออกมายังไง
แต่เราสื่อสารไม่ได้
อ๋อนั่นน่ะสิ
เราสื่อสารโดยวิธีการวาดไม่ได้แต่เราก็เลยต้องอาจจะ
ค่ะ
เป็นคนกำหนดแนวทางมากกว่า
อ๋อ
แล้วก็ให้คนที่เขามีความสามารถในการที่จะเอาความคิดเราถ่ายทอดออกมาได้
ค่ะ ให้เห็นออกมาอ๋อเป็นรูปธรรมขึ้นมา
มาอยู่ในทีมเดียวกับเรานะครับ ใช่เป็นรูปธรรมขึ้นมา
อืมไอเดียที่ว่านี่คือแสดงว่าเป็นคนชอบ เส้นสายสีสันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็ชอบสังเกตอันนึงก่อนอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือนกับเราต้องพยายามค้นพบตัวเราให้เจอก่อนว่าในความชอบเนี่ยเราชอบอะไร
อืมอืม
เหมือนอย่างของผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเห็นสินค้าเห็นผลิตภัณฑ์ตามห้างหรือตามที่ที่เราไปเดินน่ะเราก็ จะรู้ว่าไอ้แบบนี้เราชอบแบบไหนถ้าเป็นเราเราจะลองเปรียบเทียบเองว่าถ้าเป็นเราลายแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เราชอบไหมแล้วถ้าเป็นเราเราทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมนี้ได้ไหม
อืมคิดต่อไปอีกอืม
ประมาณนี้คือคิดเราก็จะสนุกกับการที่ได้ใช้ความคิดลงไปว่าบางงานที่เราชอบมากๆบางงานเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ย ถ้าเราเป็นเราเนี่ยเราจะเล่นสนุกกับมันได้ยังไงให้มากไปกว่านี้
อื ม อืม
ให้หลากหลายไปกว่านี้
อื
เราก็เลยมาค้นพบเราน่าจะชอบเกี่ยวกับพวกนี้นะ
ม อืม
ก็เลยเอามาเป็นประเด็นตัวหนึ่งที่เราอยากจะ
ค่ะ
สมมติถ้าเป็นทำงานเราก็ผมก็ค่อนข้างให้ความสำคัญให้น้ำหนักเยอะกับการทำงาน
อืม
เราก็มองว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกครึ่งชีวิตหลังจากเรียนจบ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นสิ่งที่เราชอบเราถึงจะอยู่กับมันได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขด้วย
อืม อย่าง อ๋อใช่อันนี้สำคัญคือถ้าชอบแล้วทำอะไรก็มีความสุขทำอะไรก็สนุกใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่แล้วมันจะทำให้เราสนุกที่จะคิดแล้วก็สนุกที่จะอยู่กับเขาแล้วก็แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ
ค่ะ อา ค่ะ อืมตอนแรกนี่อย่างที่บอกว่าชอบงานออกแบบชอบงานที่ออกแบบมีไอเดียหรอไอเดียละไอเดียออกแบบอะไรอะคะ
นะครับ ได้ครับ ก็ทั่วไปเลยเพราะว่างานพวกนี้
ค่ะ
graphic design เนี่ยมันจะมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าในเมืองไทยเองเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างในตลาดเมืองไทยเนี่ยเรามักจะวางความสำคัญของงาน graphic design ไว้เป็นแค่มูลค่าเพิ่ม
ค่ะ อืม
มันเลยไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ในตลาดเราจะเห็นว่าสินค้าอย่างเสื้อยืดผ้าปูที่นอนผ้าปูโต๊ะ
ค่ะ อืม
แก้วน้ำทุกอย่างจะมีงานกราฟิกอยู่หมด
ค่ะ
แต่ถูกวางตำแหน่งไว้ให้เป็นตัวรอง
อืม
เพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยอยากจะขายผลิตภัณฑ์หลักเขามากกว่าแต่เขาเข้าใจว่างานกราฟิกจะช่วยให้งานผลิตภัณฑ์หลักขายง่ายขึ้น
อ๋อ อ
เพราะฉะนั้นลำดับคืวามสำคัญเราจะเห็นว่างานกราฟิกมีไหมมีแต่ว่าไม่ได้ถูกพัฒนาให้เต็มศักยภาพของมัน
ม อืม
เราเป็นเราเองเราก็มองว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเสื้อตัวหนึ่งหรือว่างานกราฟิกตัวหนึ่งเนี่ย เราอยากจะทำให้มันได้เต็มที่กว่านี้
อืม
สื่อสารให้ชัดเจนกว่านี้
ค่ะ
นะครับเราก็เลย มองว่าในประเทศไทยเองเนี่ย งาน graphic design ยังมีพื้นที่อีกเยอะถ้าเราจะพัฒนาขึ้นมา
อืม อืม
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย มันสามารถ ไปได้ไกลกว่านั้นเพราะว่าในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของงาน graphic design อยู่แล้ว
อืม
นะครับ
หมายถึงตลาด ต่างประเทศ
ในตลาดต่างประเทศ
อืม
เขาจะค่อนข้างแบ่งออกมาชัดเจนว่างานชนิดนี้ขายกราฟิก หรือขายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ขายฟังก์ชันหรือขายกราฟิกค่อนข้างจะแบ่งกันชัดเจน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นการสื่อสารออกไปในตลาดที่เป็นสากลเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดก็จะค่อนข้างง่ายกว่า
อืม
สื่อสารในตลาดในเมืองไทย
ค่ะแล้วตอนแรกก่อนที่จะเห็นเป็นนาฬิกาได้ผ่านการออกแบบหรือไปกับสินค้าตัวอื่นบ้างหรือเปล่า
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ค่ะ
ปัจจัยที่เราเลือกมาทำสินค้านี้อันแรกต้องรองรับงานกราฟิกเราได้อันนั้นถือเป็นหัวใจเลย
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองในระยะยาวเพราะเราต้องทำธุรกิจก็คือสินค้าต้องมีศักยภาพทางด้านการตลาดทางด้านการแข่งขันตัวนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีหลายตัวมากที่รองรับงาน graphic design ได้อย่างเราจะเห็นชัดง่ายๆเลยรอบตัวเลยคือว่างานเสื้อยืดทีเชิ้ตเอายกตัวอย่างทีเชิ้ตอย่างเดียวก่อนแล้วกันเพราะว่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดแต่พอมาพิจารณาในประเด็นที่2เรื่องของศักยภาพการแข่งขัน
อืม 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 ค่ะ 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 ค่ะ
เรามองว่าโอ้โหเสื้อผลิตภัณฑ์เสื้อเนี่ยคนทำได้ทั่วโลกเลยเอาแค่ในเมืองไทยเนี่ยใครๆก็ทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กนักศึกษาจบใหม่ใครๆอยากทำก็ทำได้หมด
อืมอืม
แล้วเราเองเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ผลิต เสื้อ
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ในวงการการเมนต์เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปแข่งขันทางด้านนี้
อืม
เราเชื่อว่า เราคงจะอยู่ไม่ได้การแข่งขันนี้เราในตลาดเนี้ย
อืม
เราคงไม่ชนะเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
ตัดตัวนี้ออกไปแล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปทางสินค้าตัวอื่นแล้วก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมไม่ได้มองสินค้าตัวนี้
ค่ะ
ไว้ที่กลุ่มเป้าหมายว่าต้องเป็นตลาดเมืองไทยอย่างเดียวเพราะว่าตั้งแต่แรกเรามองงานกราฟิกปุ๊บเราจะพบเองว่างาน
อืม
graphic design เนี่ยกลุ่มเป้าหมาย ที่จะนำเสนอเนี่ยมันจะคือทั้งโลกคือตลาดทั้งโลกเพราะฉะนั้นก็มาดูด้วยว่าสินค้าที่จะรองรับงานเนี่ยก็ต้องสามารถนำไปสู่
อืม ค่ะ
ต่างประเทศได้ด้วย
ต่างประเทศได้ด้วยอืม
อย่างเสื้อเนี่ยเรามองว่าเหมาะสมแค่ปัจจัยแรกปัจจัยที่2ปุ๊บ สมมติเราทำขึ้นมาจริงๆตลาดเมืองไทยแข่งขันก็ยากละอันนี้จะส่งออกต่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยากอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็มี
ก็ยากอีก
domestic producer ของเขาอยู่
ของเขาอยู่อืมซึ่งก็เยอะด้วย
ซึ่งมันต้องหาเหตุผลใช่
อ่า
ว่าทำไมเขาถึงจะยอมรับงานกราฟิกของไทยเข้าไปขายล่ะ
ค่ะ
ในเมื่อในประเทศเขาเนี่ยก็มีคนทำงานกราฟิกแล้วก็
มีคนทั้งผลิตด้วยอ่า
มีแนวคิดอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราจะไปสู่ต่างประเทศก็ยากเข้าไปอีก
ค่ะ แสดงว่าไปแย
ไปแย่ง domestic ของผู้ประกอบการของเขาเอง
่งแชร์ อืมของเขา ยาก อืม
ก็ทีนี้จะยากด้วย
ค่ะอืม
เราก็ที่มันจบเป็นนาฬิกาเพราะเราก็ทำ research มาส่วนหนึ่งเราก็จะพบว่า ในกลุ่มที่เป็นนาฬิกากราฟิกเนี่ย
ค่ะ
ทั้งในประเทศเองแล้วก็ทั้งต่างประเทศเนี่ยมีผู้เล่นอยู่ไม่เยอะ
อ๋อคู่แข่งขันน้อยใช่ไหมคะ
อยู่ไม่เยอะเลยใช่ใช่ใช่
แสดงว่าคุณสันเรียนจบแล้วคุณสันไปทำงาน ประจำหรือว่าไปทำงานอะไรก่อนไหมคะอ๋อ
มีทำงานประจำบ้างแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นำมาประยุกต์ใช้ได้ในวันนี้อาจจะใช้ได้บ้างแต่ว่าคงไม่ได้เป็นประโยชน์หรือเป็นประสบการณ์โดยตรงมากกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะแสดงว่านี่คือเกิดจากความชอบจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่างเรื่องของตัว business model ตัวสินค้าตัวเนี้ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่คิดยังไงว่าเอาละเราต้องทำบริษัทเราเองละ ค่ะ
ก็อันแรกสุดเราที่เราบอกเราเจอละว่าเรานำความชอบของเรามาทำเป็นรูปธรรมได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อชอบเสร็จ ก่อนที่จะลงทุนเปิดบริษัท
อืม ค่ะ
เราต้องมีความเชื่ออีก
อืม
เชื่อว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะประสบความสำเร็จได้
อืม
พอเราเชื่อปุ๊บเราถึงที่จะกล้าที่จะลงทุน
ค่ะ
กล้าที่จะทำเพราะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย บอกตรงๆว่าหลายๆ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 อย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องสร้างพฤติกรรมใหม่ในตลาด
อื
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าอย่างตลาดเมืองไทยเนี่ยจะเคยชินกับการ
มค่ะ
มองสินค้าตามประเภทของสินค้าเลยอย่างของเราเนี่ยพอเราออกมาเป็นตัวนาฬิกาปุ๊บ
อืม ค่ะ
ตลาดโดยส่วนใหญ่ก็จะมักจะมองว่าเนี่ยคือนาฬิกา
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะขายจริงๆเนี่ยมันคืองานกราฟิกก็จะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาหรือว่า ใช้วิธีการที่
อืม
ยากขึ้นในการที่จะสื่อสารให้ข้ามขอบจำกัดของความเป็นนาฬิกา
ค่ะ สื่อสารออกมาอืม ค่ะ
แล้วไปสื่อสารให้ได้ว่าเนี่ยสิ่งที่แบรนด์ของ Link เนี่ยกำลังอยากจะนำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นงานกราฟิก
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งแล้วก็การวาง position ของสินค้า
ค่ะ
อย่างของเราเองเนี่ย ถึงแม้ว่าทางด้านกายภาพ จะเป็นตัวนาฬิกาแต่เราจะวางตำแหน่งของสินค้าของเราเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งของเป็นพวก
ค่ะ
graphic accessory
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างแล้วเพิ่มเราวางตำแหน่งของสินค้าได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนดแนวทางการปฏิบัติในแนวทางต่อๆไปของเรา อย่างเช่นในเรื่องของการกระจายสินค้า
อืม ค่ะ
เมื่อเรารู้แล้วว่าสินค้าเราเนี่ย เราไม่ได้อยากวางในใจเราเนี่ยไม่ได้วางตำแหน่งเป็นนาฬิกา เพราะฉะนั้นการกระจายเราก็จะไม่ได้กระจายในร้านนาฬิกา
อืม
แต่เราจะไปกระจายอยู่ในร้าน gift shop
ค่ะ
ในร้านที่เป็น trendy store
ค่ะ
ร้านที่ขายงานกราฟิกนะครับ
อืม
ต่อมาคือเรื่องของการกำหนดราคา
ค่ะ
ก็กลับมาอีกที่ว่าเมื่อเราไม่ได้เป็นนาฬิกาโดยตรงเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่กำหนดนาฬิกาให้อยู่ใน price range ของนาฬิกา
รายการอืม
แต่เราจะไปกำหนดราคาให้อยู่ในช่วงของสินค้าที่เป็น graphic accessory หรือพวก accessory ก็ได้
ค่ะ อืม
อย่างในปัจจุบันเนี่ย สินค้าของผมจะมีอยู่ 2 ขนาด
ค่ะ
นะครับ อย่างตัวเนี้ย
ค่ะ
อย่างตัวนี้เองนะครับ จะเป็นขนาด boy size จะกำหนดราคาขายปลีกอยู่ที่
อืม
425 บาท
ค่ะ
นะครับ และอย่างตัวจัมโบ้เนี่ยใหญ่ขึ้นมานิดนึง
จัมโบ้ไซส์ค่ะ
นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับจะกำหนดราคาขายปลีกอยู่ที่ 550 บาท
อืม อืม อืม
นะครับ จะเห็นว่า ถ้าเป็นสินค้านาฬิกาแล้วเนี่ย การที่เราตั้งราคาเท่านี้ จะทำให้กลุ่มเป้าหมายเราค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยให้ความเชื่อถือว่าด้วยราคาเท่านี้
อืม
มันจะดีไหมเนี่ย
มันจะใส่ได้นานแค่ไหน่เอาพูดง่ายๆใช่ไหม
ใช ครับ เพราะอันหนึ่งเกิดจากว่าความเคยชินของเราว่าถ้าเป็นสินค้านาฬิกาเนี่ย
อ่า
ควรจะราคาคือราคาเนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนคุณภาพ
ค่ะ
เรามักจะคิดอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ แต่พอผมเอาสินค้าตัวเองเนี่ยแล้วอยากจะทำให้เขาเป็นงานอ c เซสซอรี่
ค่ะ
แล้วเรามาตั้งราคาเท่านี้โจทย์แรกที่เราจะต้องผ่านให้ได้คือเรื่องของ
อืม
ความเชื่อ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงราคา
อืมโอ้ยากนะ
ก็ยากมากครับตัวนี้ยากมาก
อืม
และอีกตัวหนึ่งคือย้อนกลับไป อีกอันนึงคือกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของเราหลักเลยเนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่น
อืม
ใช่ไหมครับแล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการบ้านก่อนว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขามีความชอบ แล้วก็มีข้อจำกัดอะไร
ค่ะ อืม
ถ้าเราจะขายสินค้าให้กับเขานำเสนอสินค้าให้กับเขาเนี่ย เราจะต้องเจอโจทย์อะไรบ้าง
ค่ะ
อันแรกเนี่ยเราก็พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะซื้อสินค้าอันแรกสุดเลยเมื่อ เขาชอบ
อืม
นะครับ อันที่สอง ราคา
ค่ะ
ต้องไม่สูง
ค่ะ
เพราะว่าวัยรุ่นเองเนี่ยจะมีข้อจำกัดที่เหมือนกันเลยคือไม่มีรายได้
ค่ะ
จะมีเฉพาะค่าขนม
อ่า
นะครับปัจจัยที่3ซึ่งเรามองว่าเป็นปัจจัยท้ายสุดก็คือเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
เพราะว่า2ปัจจัยแรกเนี่ยจะทำให้เกิด พฤติกรรมก่อนคือซื้อแต่ปัจจัยที่3และคุณภาพเนี่ยจะทำให้เกิดประสบการณ์ที่
อืมอืม
ประทับใจหรือไม่ประทับใจใช่ถ้าประทับใจปุ๊บก็จะกลับมาซื้อซ้ำ
กับสินค้านั้นอืม ซื้อซ้ำอืม
แต่เราต้องฝ่า2ประเด็นแรกให้ได้ก่อน
อืม
คือเรื่องของความสวยกับเรื่องของราคาอันนี้ก็ย้อนกลับมาอีกที่หนึ่งว่าทำไมราคาเราถึงตั้งสูงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยก็มีข้อจำกัดในด้านรายได้แต่ขณะเดียวกันจะเห็นกันว่าเราก็พยายามต้อง
อ่า
คือวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นวัยที่ มีข้อจำกัดที่ขัดแย้งกัน
อืม
คือมีความต้องการที่สูง
อืม
กับงานที่คุณภาพดีแต่ตัวเองมีข้อจำกัดที่ตรงกันข้ามก็คือรายได้จำกัด
ค่ะ รายได้อ๋อก็คือพูดง่ายๆคือคุณพ่อคุณแม่ยังต้องให
ยังต้อง support เรื่
้ support เรื่องเงินอยู่ใช่ไหมคะ
องเงินอยู่ ใช
แสดงว่านี่คุณสันใช้ระบบ
่
marketing เข้ามาวาง
ใช่
business ตัวนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ถึงบอกว่าเราอันนี้เป็นถือผมถือว่าเป็นส่วนดีของเราคือเรามีทั้งความชอบในแง่
ค่ะ
ของงานกราฟิกแล้วเราเองพอดี เราก็มีพื้นฐานทางด้านการตลาด
เรียนมาด้วย อืม
เราก็มองว่าเราใช้เวลาเรียนเนี่ยก็คือครึ่งชีวิตแรกเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้ประโยชน์ซะเลย
ค่ะ ค่ะ
เท่ากับเราเสียเวลาไปครึ่งชีวิต
อ่า
วันโจทย์การทำงานของผมก็คืออยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบกับสิ่งที่ตัวเองได้เรียนเนี่ย
อืม
มาประยุกต์รวมกันเพราะเหมือนกับมันไม่เสียเที่ยวมันไม่เสียโอกาสที่เราได้ทั้งเรียนแล้วก็ได้ทั้งชอบ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นแล้วก็มาต่อยอดให้กับเราในอนาคตด้วย
อื
นะครับทีนี้เราก็มา
ม
เอามาวางแผนสำหรับทำใช่
วางแผนแนวทางการตลาดตัวนี้
แล้วก็
ซึ่งต้องวางตั้งแต่เรื่องของสินค้าเลยนะ
ตั้งแต่โมเดลตั้งแต่ยังไม่มีสินค้าด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่มีสินค้า